ฮุเร่ฮุเร่โอฮาชิฮุเร่ฮุเร่โอฮาชิสู้ตายฮุเร่ฮุเร่ฮุเร่ เฮ้ยเปล่งเสียงให้มันดีๆหน่อยสิว่าพวกแกน่ะออกมาจากท้องน้อยสิวะเสียงน่ะครับ เซจิลงแข่งไม่ได้เหรอ เฮ้ย แล้วจะเอายังไงวะเนี่ย คนลงแข่งก็ยังหาได้ไม่ครบเลยอ่ะเหลืออีกแค่9 วันน่ะเพิ่งมีแกคนเดียวเท่านั้นน่ะตอนเนี้ย ฉันถึงมาหาแกนี่ไงเล่าบ้าชิบอี เฮ้ยฉันก็ต้องซ้อมเชียร์นะเว้ยยังคิดจะให้ฉันไปชกอีกหรือไงวะฮะ ว่าไงนะ ที่จริงน่ะฉันจะต้องแบ่งกองเชียร์เป็น2กองด้วยนะเว้ยเพื่อเชียร์เบสบอลด้วย แต่ฉันน่ะอุตส่าห์จะเชียร์แกเท่านั้นน่ะนะ แกรู้หรือเปล่าว่าเพราะอะไรอ่ะ จะไปรู้ได้ยังไงวะ ฉันน่ะก็ไม่ได้ขอให้แกเชียร์อะไรนี่หว่าเรื่องมากนักก็ไม่ต้องเชียร์นะเว้ย ที่ผ่านมาไม่เห็นชมรมแกทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ตอนเนี้ยดันอยากจะคึกอะไรก็ไม่รู้แกว่ายังไงนะเฮ้ย แฉ แฉ กัปตันชมรมมวยกับประธานชมรมเชียร์ทะเลาะกันก่อนหน้าการแข่งขันอย่างนั้นเหรอ พาดหัวข่าวนี้ดีไหมนะแชะเฮ้ยทำอะไรของแกวะเฮ้ยเสือกถ่ายรูปทำไมวะเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกนะทางชมรมข่าวของฉันน่ะบอกว่าอยากจะได้รูปเด็ดๆเกี่ยวกับการแข่งกระชับมิตรในครั้งนี้เพื่อติดบอร์ดเลยขอร้องฉันให้เก็บภาพให้อ่ะนะเชะชมรมมวยปีเนี้ยอาจจะขอบายก็ได้นะเว้ยอะไรนะเอ๋ แกว่ายังไงนะเอ้ย ก็แกก็รู้นี่ตอนเนี้ยคนลงแข่งยังหาไม่ได้เลยอ่ะแล้วจะไปแข่งได้ยังไงวะไอ้โง่เฮ้ยชอโอ้ย โอ้เอ้ยตายแล้วกล้องฉัน หล่นเลย ทำอะไรของแกวะเฮ้ย เชอะ ฉันน่ะมันก็บ้าไปเองแหละมูโต้ จบออกไปอย่างเดียวดายเถอะนะแกน่ะ อะไรนะเดี๋ยวก่อนเด้ ถึงจะเป็นแค่แข่งกระชับมิตรแต่โอกาสที่คนซ้ำชั้นอย่างแกจะได้ลงแข่งขันน่ะก็คงมีไม่มากแล้ว อุตส่าห์ตั้งใจจะเชียร์แกให้เต็มที่เป็นครั้งสุดท้ายแท้ๆผิดหวังจริงๆว่ะ ลาแล้วเว้ย มูโต้เฮ้ย พังหมดเลยนะ เฮ้ย นากายิมะเอ๋ อะไรเหรอ ถ่ายรูปให้เจ๋งสุดๆไปเลยนะเว้ยแกน่ะ ได้อยู่แล้ว เหลืออีกแค่4 คน อ่ะ ได้สิครับถ้าไม่รังเกียจผมแล้วก็นะ จริงเหรอฮิโรโตะก่อนหน้านี้ผมก็บอกไปแล้วว่าอยากจะลงแข่ง แต่ถ้าลงก็ต้องเป็นรุ่นเล็กนะครับเพราะผมหนักแค่49 กิโลเท่านั้นน่ะ ไม่มีปัญหาเว้ยลงแทนเซจิได้เลยงั้นพยายามเข้านะแกต้องลดให้ได้เหลือ45 กิโลก่อนแข่งนะเว้ยฮิโรโตะ แล้วลดน้ำหนักเหลือแค่45 กิโลเท่านั้นล่ะครับ ก็มีเวลาอีกตั้ง9 วันน่ะเดี๋ยวให้ยืมชุดซาวน่าใช้ฝึกสบายๆเลยนะเว้ย <laughs> เหลืออีก3 คนแกไปช่วยหาคนด้วยนะฮิโรโตะครับผม ชักจะมีกำลังใจขึ้นมาแล้วเว้ย ห้องซ้อมชมรมแกไปใช้ได้หลังเลิกเรียนนะมาหาฉันที่ห้องล่ะครับผม เงี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมันมองข้ามฉันอีกแล้ว เป็นอะไรไปครับคุณมูโต้นี่ทุกคนมารวมตัวกันหมดแล้วนะครับ คุณมูโต้ครับ ขอร้องเถอะครับคุณมาเอดะ รุ่นไลท์เวเทอร์เวทหนัก 63.5 กิโลก็มีแต่คุณมาเอดะเท่านั้นนะที่พอจะถูไถไปได้นะ ไอ้บ้าเอ้ยฉันบอกแล้วไงอ่ะว่าฉันไม่ชกมวยสมัครเล่นน่ะแถมจะให้มานั่งลดน้ำหนักอีกแล้วบ้าไปเถิดน่ะงั้นลงรุ่นมิดเดิลเวทเจอเจ้าโทคาชิกินั่นก็ได้นะครับโอฮาชิ ถ้าให้เจอชาเวตแล้วต่อยที่โตเกียวโดมฉันชกให้เลยนะเว้ยหรือไม่ก็กอนซาเลสก็ได้ จะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะครับปะโท บอกเลยนะยังไงยังไงสมัครเล่นเนี่ยฉันก็ไม่เอาด้วยหรอกเว้ย ขอร้องเถอะครับผมกราบแล้วครับคุณมาเอดะเฮ้ยแกจะทำอะไรของแกวะเนี่ย ถ้าคุณมาเอดะไม่ยอมลงผมจะต้องแย่แน่ๆเลย แล้วก็ต้องมีคนที่ตั้งใจเชียร์พวกเราอย่างเต็มที่รออยู่นะครับ โอฮาชิ ไอ้บ้าเอ้ยลุกขึ้นมาเว้ยอายคนอื่นเขาน่ะ ผมกราบแล้วครับคุณมาเอดะ อุตส่าห์ยอมลงทุนขนาดนี้ แถมนี่เป็นโอกาสแก้แค้นไอ้โทคาชิกินั่นด้วยนะเว้ยมาเอดะ โอฮาชิแก เฮ้ยใจอ่อนแล้วเว้ยมาเอดะใช่ไหม อีพวกแกก็ลงเองสิวะโอ้ยฉันปวดหัวสิเอ้ยฉันปวดท้องด้วย เฮ้ยยังไงก็ต้องขอโทษแกด้วยจริงๆนะโอฮาชิ เอางี้สิไปชวนเซคิจิสิโอฮาชิไอ้บ้าเอ้ยไอ้นั่นมันนักมวยอาชีพนะเว้ย บ้าที่สุด ยอมแพ้ไม่ได้จะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ไม่ว่ายังไงก็ต้องหาคนให้ครบจนได้นะน่า เฮ้ย กุวตะครับที่เหลือน่ะฝากแกด้วยนะเว้ยเอ๊ะคุณมูโต้ ไม่ได้เลยครับ แต่ก็มีคนนึงนะที่พอทำท่าว่าสนใจเหมือนกันน่ะ เวลายังมีเหลือเฟือน่า ค่อยๆหาต่อไปนะเว้ย ก็เป็นการแข่งที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่ฉันน่ะจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้เว้ย โอ้แทบไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะแกน่ะอะ แกยังไม่กลับบ้านอีกเหรอเนี่ย มีเรื่องอยากจะถามแกน่ะตอนเนี้ยฉันหนัก60 กิโลนะพอลงรุ่นไหนได้บ้างวะ มูโต้ อะ คุณมูโต้จะลงแข่งด้วยเหรอครับเนี่ย แต่ฉันไม่รู้เรื่องมวยเลยนะเว้ยฉันไม่รู้กติกาเลยน่ะ มูโต้นี่แก ไอ้บ้าทำหน้าซะอย่างกับเห็นผีน่ะฮะ แล้วทางชมรมเชียร์จะเป็นยังไงล่ะครับเป็นถึงประธานชมรมเชียร์นะครับเนี่ย ทางฉันน่ะก็ไม่ได้เดือดร้อนเท่าแกนี่หว่าเรื่องนั้นน่ะใครคุมซ้อมก็เหมือนกันนั่นแหละน่า บอกเร็วๆเซ่ว่าฉันจะลงรุ่นไหนได้บ้างอะฮะโอฮาชิ <laughs> ก็มีรุ่นเฟเธอร์เวทแต่ต้องลดน้ำหนักเหลือ57กิโลนะเว้ย <laughs> โอเค ขอร้องเถอะครับผมยอมกราบแล้วครับคุณมาเอดะ ถ้าคุณมาเอดะไม่ยอมลงอะต้องแย่แน่ๆเลยอะชา ชาโอ้ยชาอีบ้าอี แค่สี่หมัดนายก็หงายเก๋งแล้วนั่นน่ะมันเป็นหมัดของมวยสากลนะเว้ยไอ้กลวกเอ้ยชา เป็นอะไรไปล่ะไทซันไปทะเลาะแพ้ใครมาอีกอย่างนั้นเหรอเอ้ย ถ้าเกิดอยากจะชกขึ้นมาแล้วก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อนะฉันจะสอนมวยสากลให้แกเองอีบ้าเอ้ยชา เอ๋ โอ้66กิโลฮ่าฮ่าอุตส่าห์ฝึกแทบเป็นแทบตายแต่ไขมันที่ท้องยังหนาตึกเหมือนเดิมนะเว้ยไทซัน จะชกรุ่นเวลเทอร์เวทอ่ะมันต้องคุมน้ำหนักให้ได้อยู่ในเกณฑ์นะเว้ยอีลุง รุ่นมิดเดิลเวทน่ะมันหนักกี่กิโลเหรอมวยสมัครเล่นนะ มิดเดิลเวทมวยสมัครเล่นเหรอก็ราวๆ71-75 กิโลได้ละมั้งนะ แล้วถามทำไมวะ เปล่าหรอก ไอ้โทคาชิกิ เชอะฉันไม่สนใจมันแล้วไอ้พวกโง่มองข้ามคนมีพรสวรรค์อย่างฉันไปได้ยังไงวะดูซิว่าใครจะยอมชกให้มัน ไม่สนแน่แล้วเฮจังสิวะต่อให้มากราบขอร้องฉันฉันก็ไม่สนใจแล้วเว้ย ปีนี้ได้ยินว่าจัดการแข่งขันที่โรงเรียนเราใช่ไหม โอกาสที่ดีนะที่จะโชว์ฟอร์มให้จิอากิจังดูนะอ่ะ เมื่อกี้แกว่ายังไงนะเอ้ยพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำไมไม่รีบบอกให้เร็วกว่านี้ ก็ ขอโทษนะครับที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงนะตอนเนี้ยผมยังรู้สึกปวดหัวอยู่นิดๆอ่ะก่อนการแข่งอ่ะคงคิดว่าจะดีขึ้นมากแล้วล่ะครับ แล้วที่เหลืออีก3คนน่ะหาคนได้ครบหรือยังครับ เซจิหรือว่าเจ็บแบบเนี้ยแกคิดจะชกอีกอย่างนั้นเหรอ ไอ้โทคาชิกิอะไรนั่นน่ะฉันจะเป็นคนขยี้มันเองนะ อะแกจะลงให้เราอย่างนั้นเหรอโจ แบบนี้ใครจะนิ่งเฉยได้ล่ะฉันในตอนเนี้ยหนัก71กิโลพอดีอะนะ อ่าฮะงั้นดีเลย <laughs> ดีละทีนี้ก็เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นน่ะแล้วผมล่ะครับ คุณโอฮาชิจริงสินะ ฮ่าถึงจะเข้าโรงพยาบาลแต่ผมก็ฝึกกล้ามเนื้อตลอดนะครับมาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องลุยเต็มที่ละครับ แต่ก็ยังปวดจี๊ดที่หัวบ้างอ่ะตอนฝึกหนักๆนะครับเซจิ ร่างกายแกเป็นแบบเนี้ยไม่ไหวหรอกนะ รุ่นเล็กสุดน่ะให้ฮิโรโตะลงแทนแกก็แล้วกันนะ อะไรนะครับทำไมเป็นแบบนี้ล่ะผมไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยนะครับเซจิไม่ต้องห่วงนะครับผมจะพยายามเต็มที่เลยแกไอ้บ้าเอ้ยพูดบ้าๆน่ะแล้วที่ฉันฝึกซ้อมหนักๆมาเพื่ออะไรวะเนี่ย แบบเนี้ยมันปล้นกันชัดๆเลยเซจิ แกยังมีโอกาสลงแข่งงานอื่นอีกหน้าเซจิแต่ผมไม่อยากให้พวกนั้นมาดูถูกผมนะครับคุณเซจิ คู่ชกน่ะเป็นถึงมวยระดับอินเตอร์ไฮอย่างแกจะเอาอยู่ได้ไงวะไอ้บ้าเอ้ยแกจะไปไหนวะไปซ้อมแล้วสิครับบ้าเหรอร่างกายแบบนี้จะไปซ้อมได้ยังไงอ่ะปล่อยผมนะ ถ้าผมไม่ได้ลงอ่ะผมจะโดนดูถูกแน่เซจิถ้าใครรู้ว่าผมถูกไอ้กลวกนั่นมันน็อกเอาถึงกับถอนตัวแล้วผมจะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนล่ะครับ ผมไม่อยากโดนหยามศักดิ์ศรีนะครับเรื่องดูถูกหรือไม่ดูถูกเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกนะเว้ยแต่สำหรับผมอ่ะเนี่ยมันเป็นปัญหาเลยล่ะเอ๊ะคุณมาเอดะ คุณมาเอดะมาทำไมครับเนี่ย คุณมาเอดะช่วยพูดให้ทีสิครับเจ้าเนี่ยบอกว่าไม่อยากโดนดูถูกเลยคิดจะไปฝืนสังขารน่ะ ผมไม่ยอมอ่ะผมจะไม่ให้มันดูถูกเทเคนโตเกียวของเราเด็ดขาดอ่ะ เซจิ ไม่ได้เรื่องเอาซะเลย <laughs> ไมดะไมดะ นั่นเหรอคำแก้ตัวของนายเนี่ย จะยอมให้พวกมันดูถูกไม่ได้นะเว้ย ใช่ไหมล่ะครับ แต่รุ่นแกน่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฮิโรโตะเถอะนะคุณมาเอดะเชื่อหรือยังล่ะเซจิ ไม่ยอมอ่ะผมจะชกเอ้ยโอ้ยเวียนหัวเอ้ยเป็นคนป่วยน่ะก็หัดทำตัวให้มันสอนง่ายเหมือนคนป่วยหน่อยสิ คนโดนน็อกน่ะไม่ใช่แกคนเดียวนะเว้ยเซจิเอ๊ะ โทษทีนะโจ ฉันเข้าใจดีนะ หรือว่าคุณไมดะฉันน่ะยอมลงให้ไม่ใช่เพราะว่าอยากให้ไอ้เจ้าเซคิจิมาสอนมวยอะไรหรอกนะ แต่เพราะฉันน่ะทนนิ่งเฉยไม่ได้ ฉันจะลงชกรุ่นมิดเดิลเวทเองนะ คุณไมดะฮ่าฮ่าสำเร็จแล้วทีนี้เราก็ลุยกันเลยคุณไมดะไม่ได้โกหกนะครับ <laughs> ตอนนี้ได้มา4รุ่นนะเหลืออีกรุ่นหนึ่งคือไลท์เวลเทอร์เวทอ่ะใครดีวะเอ้ยไม่มีทางเลือกแฮะ เอาก็เอาวะอะไรของแกวะเอาก็เอาวะมันหมายความว่ายังไงวะเนี่ยไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะน้ำหนักของมันก็พอดีกันเลยอ่ะนะงั้นฝากด้วยนะโคเฮจิไอ้ในเมื่อรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้แล้วทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้วะไอ้โง่ <laughs> ในที่สุดก็ต้องก้มหัวขอร้องฉันโคเฮจิฉายาไมค์ไทสันผู้เกรียงไกล คุณมาเอดะไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นหรอกนะ <laughs> ไปกันเถอะหน้าไม้ใบสัน เทเคนโยโกฮาม่าน่ะมันก็ธรรมดาแล้วนะฉันจะคว่ำไอ้โทคาชิกิให้ดูก็แล้วกันนะ ได้ครับ ฉันบอกกับทางสถานที่แล้วว่าให้พวกแกมาใช้งานได้นะ โทษทีนะ อีกคนน่ะเขาว่าจะไปฝึกลับพิเศษคนเดียวอ่ะเลยไม่มาด้วยน่ะ ในที่สุดก็ยอมมาชกนะมาเอดะเชอะพูดมากนะเพราะสถานการณ์มันบังคับหรอกนะเว้ย <laughs> ที่จริงนะคุณมาเอดะอยากจะชกใจจะขาดอยู่แล้วใช่ไหมจะทำวางท่าอยู่ก็เท่านั้นเองนะแกว่ายังไงนะเอ้ย <laughs> คุณมาเอดะจะมาให้เขาสอนไม่ใช่หรอครับ ก็ขอร้องเขาหน่อยสิครับ ใช่ครับเอ้ย เอ้ยคือเอ้ย ช่วยสอนให้ฉันหน่อยเด้ได้มา นี่ขอร้องเขาแล้วเหรอครับเนี่ย <laughs> เฮ้อีก8วันต้องลดน้ำหนัก3กิโลแล้วจะลดยังไงวะเนี่ยโอฮาชิ เมื่อกี้ให้ชุดซาวน่าแกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮิโรโตะ แกต้องลด4กิโลนะเว้ย ต้องใช้คอร์สพิเศษนะคอร์สพิเศษเหรอครับ ชุดเนี้ยมันเหมือนกับที่แม่ผมใส่ตอนตั้งท้องเลยนะครับเนี่ย <laughs> แบบเนี้ยเหงื่อจะได้ออกดียังไงเล่า ส่วนนายเนี่ยต้องเพิ่มอีก5กิโลนะ ไม่มีปัญหาอะไรกับเขาเหรอ เชื่อจิบจอยน่ะ ก่อนถึงการแข่งขันเนี่ยฉันจะเพิ่ม5กิโลได้สบายอยู่แล้ว พูดอะไรแบบนั้นเล่าเพิ่ม5กิโลใน8วันน่ะมันยากยิ่งกว่าลดน้ำหนักอีกนะครับ มันไม่เหมือนกับกินกินเข้าไปแล้วให้อ้วนเป็นหมูนะครับคุณมาเอดะ งืย ฉันจะเพิ่มกล้ามเนื้อ5กิโลเว้ย ที่พวกเราต้องลงทุนลดน้ำหนักไปชกก็เพราะว่าไม่อยากให้ฝ่ายนั้นดูถูกเรานะครับ แต่กรณีของคุณมาเอดะน่ะน้ำหนักขาดถือว่าเราไม่ได้เปรียบมันเลยนะครับ รุ่นมิดเดิลเวทเนี่ยมันหนักราวๆ71-75กิโลใช่ไหม ฉันเนี่ยอยากจะซัดกับไอ้เจ้านั้นเนี่ยแบบเสมอภาคเว้ย เอ๊ะ <laughs> ถ้าลองพูดถึงขนาดนั้นแล้วก็จะเพิ่มน้ำหนักให้ก็ได้นะ เฮ้ย เข้าใจแล้วนะ เป้าหมายการชกของเราคืออินเตอร์ไฮ การชกกระชับมิตรนี่นะเป็นแค่การเตรียมตัวเท่านั้น ถึงมันจะเป็นการชกที่น่าเบื่อ ซึ่งก็รู้ผลอยู่แล้วว่าเราก็ชนะมันทุกปีอะนะ และอีกฝ่ายก็เป็นแค่พวกหัดชกมวย แต่อย่าประมาทจนเสียท่าบาดเจ็บซะละฮะ ครับผม ฝ่ายโน้นมีคนเก่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะลงไหวหรือเปล่าเท่านั้นเองอะ เฮ้ย พูดผิดหรือว่าแกฝันไปหรือเปล่าวะ พวกนั้นน่ะ ดูยังไงก็เป็นพวกกระจอกทั้งนั้นน่ะ แต่ว่า เฮ้ย เปลี่ยนกันได้แล้ว เอ้ย เดี๋ยวนะระฆังหมดยกก่อนสิ ให้ฉันซ้อมก่อน เฮอหน้า บอกว่าเปลี่ยนได้แล้วยังไงล่ะ ก็ได้ ช่อ เฮ้ยโทคาจังซ้อมชกกระสอบใหญ่เลยว่ะ โหหมัดหนักเป็นบ้าเลยฝ่ายนั้นมันเป็นใครวะลงรุ่นมิดเดิลเวทน่าสงสารจริงๆอ่ะช่อช่อช่อ จ้าเฮ้ยทำอะไรของแกวะน่ะมวยสากลมันไม่มีเตะนะเว้ย ช่อ โทคาจัง โทคาชิกิ เลิกบ้าสักทีน่ะ ซ้อมให้มันจริงจังหน่อยเซ่ รู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงยอมให้แกมาอยู่ชมรมมวยน่ะ เพราะรุ่นมิดเดิลเวทน่ะหาคนชิงชัยยากเลยยอมเอาแกมาลงชกอินเตอร์ไฮยังไงล่ะ ไม่งั้นน่ะคนอย่างแกก็กลายเป็นแค่หมาหัวเน่าเท่านั้นน่ะพูดไปฉันเป็นคนเก็บแกขึ้นมานะเว้ย จำใส่กะลาหัวเอาไว้ด้วยนะ คนที่ทำเรื่องเลวร้ายอย่างนั้นน่ะอย่างแกน่ะนี่คือโอกาสสุดท้ายแล้ว เอ้ยไอ้คาเนฮิระพูดจาแรงชะมัดเลย นั่นมันเรื่องอะไรกันวะเนี่ยฉันก็ไม่รู้ว่ะ โอกาสสุดท้ายเหรอ ฉันรู้นะว่าแกอยากเล่นคาราเต้แต่มันไม่เกี่ยวกับชมรมเรา ตอนนี้แกต้องโฟกัสเรื่องการชกมวยอย่างเดียวเท่านั้นนะเว้ยเข้าใจไหม โรงมวยชิบะตะ ข้างละ2 โลนะ ข้อมือข้างละ 1.5 กิโล นายต้องใส่ซ้อมตลอดจนถึงวันแข่งนะ ทำแบบนี้แล้วจะเพิ่มกล้ามเนื้อได้อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่หรอก อันเนี้ยมันเพิ่มความเร็วของหมัดนะความเร็วของหมัดเหรอ สำหรับนักคาราเต้ที่ใช้ขาไม่ได้นะการสู้ด้วยความเร็วจะได้ผลที่สุดพยายามใช้ footwork ในระยะห่างไว้นะใช้หมัดซ้ายแยบกวนมันไปเรื่อยๆแล้วคอยปัดหมัดของอีกฝ่ายแล้วหาจังหวะที่จะสืบเท้าเข้าไปเพื่อจะฮุกขวาใส่มันยังไงล่ะที่พูดมานี่มันมวยสไตล์บ็อกเซอร์นี่หว่าฮะ ใช่หมอนั่นน่ะ มันไล่นายไม่ทันแน่ ฉันน่ะมันมวย fighter นะเว้ย นี่เป็นกลยุทธ์การต่อสู้ถ้าอยากชนะก็จำไว้ให้ดีเถอะนะเฮ้ย จ้า ทิ้งทั้งตัวใช้เอวด้วยนะเว้ยลองใหม่เอ้ยสั่งจริงเว้ยช่อนั่นละ อ้าวซ้ายทีนี้ขวาช่อหนวกหูชะมัดน่ะ ชกสลับกันหน่อยสิเอ้ยร้อนจะตายอยู่แล้วน่ะเอ้ยจริงสิเมื่อกี้ซื้อติดมาด้วยนี่นา <laughs> ไอ้น้ำผลไม้ ไอ้ อึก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 เฮ้ยห้ามกินน้ำผลไม้นะเว้ย กินไม่ได้หรอครับก็สิวะไหนลองขึ้นไปชั่งน้ำหนักดูสิ เอ้ย50 กิโลเอ้ยทำไมมันเสือกเพิ่มขึ้นวันเนี้ย แบบนี้ก็ต้องลดอีก5 กิโลนะสิแกมันบ้าชัดๆขอโทษครับแกจะทำอะไรเนี่ยเซกิจิ คิดว่าขึ้นซ้อมกับนายเลยดีกว่าที่จะมานั่งสอนนายไง เชอะจะลงซ้อมกับฉันอย่างนั้นเหรอขอใส่ head guard นะเพราะฉันเองก็ไม่อยากเจ็บตัวนะลองชกดูครั้งหนึ่ง แล้วนายจะเข้าใจเองหวังว่านายจะไม่ไปกินหมัดตรงของหมอนั่นเข้าให้อีกนะ ไม่มีทางได้แอมฉันหรอกเว้ย <laughs> นึกไม่ถึงนะว่าจะได้ขึ้นซ้อมกับแกอีกเนี่ย <laughs> ที่ยิมไม่มีใครเทียบนายได้แล้วนี่นาใช่ไหม ขอบอกไว้อย่างนะ การ์ดในระยะกลางของหมอนั่นแข็งมาก ถ้าแลกหมัดในระยะนั้นเนี่ยแกแพ้ชัวร์แน่ ไอ้กลวกนั่นเนี่ยมันใช้ขาช่วยตั้งการ์ดนี่ว่า เรื่องอื่นไว้ก่อนเถอะน่าแกรีบเข้ามาสักทีเถอะ จ้าเอ้ยจ้าเอ้ยจ้าอย่าแลกหมัดในระยะกลางสิ เนี่ยคือระยะของหมอนั่นนะ ถอยฉากออกไปสิ พูดมากน่าเนี่ยมันระยะของฉันต่างหากเว้ย หมัดตรงแล้วนะชาเอ้ย ใช้ขาสิเอ้ยเต้น footwork ไปสิไม้ดะ เฮ้ยเอาจริงเอาจังชะมัดเลยอะ มัวแต่เหม่ออะไรเล่าซ้อมสิ <laughs> เฮ้ย นั่นละวนไปทางซ้าย รับรองหมอนั่นต้อนนายไม่จนแน่ ยับเข้ามาชา ชา อย่าขาตายนะชาเอ้ยชา เอ้ย ขาตายเมื่อไหร่ขอให้จำไว้ว่าหมัดจะมาหานายแน่ ฉะนั้นเนี่ยต้องขยับตลอดเวลานะ แบบเนี้ยแล้วจะไปชนะมันได้ยังไงวะเนี่ย เห็นแต่เต้นเหยงๆอยู่นั่นน่ะ เรื่องหมัดเด็ดเนี่ยฉันสอนให้แน่ เป็นหมัดเด็ดสุดที่ฉันมีเลยล่ะ นี่ฉันมาให้แกสอนก็เพราะอยากให้แกสอนหมัดเด็ดนะเว้ย ฉันสอนให้แน่นะ แต่ฉันเนี่ยจงใจจะไม่ใช้หมัดนั้นจนถึงวินาทีวิกฤตจริงๆเว้ย เอ๊ะทำไมล่ะ ก็บอกแล้วไง ถ้านายชกแบบ hit and out น่ะหมอนั่นน่ะตามนายไม่ทันแน่ แค่นั้นน่ะก็ชนะคะแนนได้แบบสบายแล้วนะ แกจะมาตัดสินแทนฉันได้ยังไงวะ มันเสี่ยงเกินไปที่จะไปแลกหมัดกับคนที่หมัดหนักขนาดนั้นน่ะนะ มันเป็นกลยุทธ์การชกแบบหนึ่งไม่แลกหมัดด้วยไม่ใช่เรื่องน่าอายสักหน่อยนะ แกคงเข้าใจบางอย่างผิดไปแล้วนะเซคิจิ ที่ฉันยอมชกเนี่ยไม่ใช่เพราะต้องการชนะคะแนนมันธรรมดานะเว้ย ฉันเนี่ยต้องการขยี้มัน มวยของฉันเนี่ยมันต้องชนะ KO หรือไม่ก็แพ้ KO เท่านั้นเนี่ย เป็นอะไรไปเหรอ เปล่านะเอ้ยตายแง่เลย ว่าไง <laughs> จริงสินะ นายมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะ รู้แล้วก็รีบสอนหมัดเด็ดสักทีสิวะเฮ้ย งั้นใส่ head guard ซะ ไม่จำเป็นเว้ย อย่ามาดูถูกดีกว่านะ ถ้าเจอหมัดเนี่ยแกไม่มีทางฟื้นตัวได้ภายใน8วันหรอกนะมาเอดะ น่าสนใจดีนี่นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้แปลกฮะ ดูไปมันเหมือนง่ายนะ แต่ลองจริงอ่ะไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยว่าไอการชกลูกเด้งดึงเนี่ย มันต้องใช้ทั้งจังหวะและสายตาควบคู่กันไปเว้ย อ๋อเหรอ นายใช้ไอ้ punching ball นั่นคล่องหรือยังล่ะ ถ้าง่ายๆแค่นั้นน่ะยังไม่คล่องแล้วก็ไม่มีทางเป็นแชมป์โลกได้หรอกเว้ย ฉันสบายมากอยู่แล้วเนี่ยหนวกหูน่ะ แล้วมันทำไมวะเนี่ย ก็เปล่า แค่ถ้านายสายตาไม่ไวพอ กะจังหวะพลาดนิดเดียว แกได้กินหมัดตรงๆของมันเต็มๆแน่ และนายก็จะถูกน็อก KO แทนยังไงล่ะทำพูดทำจาซะน่ากลัวเชียวนะหมัดที่ว่าเนี่ยคือหมัดเคาน์เตอร์ใช่ไหมไม่เห็นมีอะไรใหม่เลย ลองเล็งหมัดขวาตรงใส่ฉันสิเอาชนิดเต็มแรงเลยนะมาเอดะให้ฉันรับบทเป็นโทคาชิกิใช่ไหมฉันจะแสดงให้นายเห็นถึงพิษสงของหมัดเคาน์เตอร์นี้นะ ฮะงั้นระวังให้ดีแล้วกันนะเว้ย จ๋า ยืย เอ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ย โอ้ยลูกพี่คุณมาเอดะ เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยเซคิจิ เนี่ยเขาเรียกว่า light cross เว้ย เอ้ยไม่เป็นไรนะมาเอดะ ละ light cross เหรอ โอ้ยเฮ้ยเป็นไรปะวะ โอ้ยเอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้แกเล่นอะไรวะเนี่ย ฟันยางกระเด็นเลยนะเนี่ย เห็นไหมดีนะที่แกใส่ head guard เนี่ย ก็หมัดเคาน์เตอร์อย่างที่นายบอกนั่นแหละแต่มันไม่ใช่เคาน์เตอร์ธรรมดานะพออีกฝ่ายปล่อยหมัดขวาตรงมาอ้าวลุกไหวไหมโอ้ย พอขวาตรงมาเราก็เอี้ยวหัวหลบออกมาข้างเล็กน้อยจังหวะที่จวนเจียนที่สุดนะในจังหวะนั้นก็ปล่อยหมัดสวนจากข้างในของเราไง ขวาของเราก็จะกระแทกใส่คู่ต่อสู้นะเฮ้ย ช่วงเอี้ยวหัวหลบเนี่ยจะต้องเล็งที่ปลายคางของคู่ต่อสู้รับรองว่ามันเสร็จชัวร์แน่ ปัญหาอยู่ที่จังหวะเวลาเอี้ยวตัวหลบนั่นแหละถ้าเร็วไปจะไม่ได้ผลนะแต่ถ้าเอี้ยวมากไปกำลังหมัดก็จะลดลงก็คือจะต้องกะจังหวะให้จวนเจียนที่สุดยังไงล่ะยิ่งหมัดของอีกฝ่ายใกล้มากยิ่งเท่าไหร่นะแรงทำลายล้างก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น อย่างนั้นเหรอ เราต้องสาวเท้าเข้าไปหามันพร้อมกับเอี้ยวหลบดังนั้นถ้าช้าเกินไปนะจะกลายเป็นว่าเรายื่นหน้าไปรับหมัดแทนยังไงล่ะฉันเองนะก็เคยพลาดเหมือนกันนะเฮ้ย <laughs> คนที่พันชิ่งบอลไม่คล่องคงใช้หมัดนี้ยากหน่อยนะมาเอดะถ้าพลาดคือเสร็จอย่างนั้นเหรอเฮ้ย จะต่อไหมล่ะดูขาสั่นดิกๆไปหมดแล้วนะมาเอดะ กะไว้แล้วว่านายน่ะควรใช้ footwork เก็บคะแนนไปเรื่อยๆดีกว่านะบางทีชกแบบนั้นไปก่อนอาจจะมีจังหวะน็อก KO มันได้นะเว้ย คราวนี้แกเป็นโทคาชิกินะส่วนฉันน่ะจะคือฉันเอง ว่ายังไงนะคุณมาเอดะพอดีกว่าไหมครับ ฉันร้อนจะแย่แล้วเฮ้ย ฉันจะชกจริงนะมาเอดะก็แง่เซ่ น้ำหนักหมัดไม่ใช่ปัญหานะที่สำคัญคือจังหวะการก้าวเท้าชกหมัดขวาตรงมาได้ทุกเมื่อเลยนะ อ้าวพวกเราก็มาซ้อมกันต่อเหอะพอแล้วไม่ต้องไปดูเขาแล้ว ไอ้ร้อน ฝ่ายนั้นน่ะจะปล่อยหมัดแบบง่ายๆนะพูดมากนะฉันรู้แล้วเว้ยเฮ้ย ชะ อะไรวะเนี่ยเร็วเกินไปไงกลัวมากหรือไง ถ้าไม่ก้าวเท้าเข้ามามากกว่านี้ไม่ได้แอมหรอกนะเว้ยเฮ้ย ยังเร็วไป ก้าวเท้าเข้ามาอีกสิเฮ้ยบ้าจริงชะเอ้ยโอ้ย ล้มละเนระนาดเลย ถ้าช้าไปก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละอีกอย่างนะหมัดหมอนั่นไม่ใช่แค่นี้หรอกนะนายก็รู้นี่เอ้ยบ้าจริงเพราะไอ้บ้านี่นี่เองเนี่ยไอ้ที่ติดอยู่ที่แขนฉันเนี่ย เพราะเอาไอ้นี่มาติดอยู่ที่แขนฉันเลยทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้ดังใจนะสิหนักก็หนักอีกเนี่ยเอ้ยไม่ได้นะห้ามเอาออกจนกว่าจะถึงวันแข่งนอกจากตอนอาบน้ำเท่านั้นห้ามเอาออกนะเอ้ย บ้าจริง เฮ้ยเฮ้ยไอ้กลวกเซคิจิเอ้ยบ้าชะมัด ลูกพี่ไม่เป็นไรแน่นะครับ บ้าที่สุดทำไมง่ายๆแค่นั้นฉันทำไม่ได้วะเนี่ย ร้อนจริงๆอ่ะดื่มอะไรไหมครับ ก็ดีนะ เอาอะไรดีล่ะครับ ชาอูหลงหรือว่าน้ำอัดลมดีล่ะครับ ไอ้เซกิจิน่ะมันบอกให้ฉันชก punching ball ทุกวันน่ะทำแบบนั้นแล้วจะกะจังหวะได้ตรงไหนกันวะเนี่ยไอ้ลูกเด้งดึงๆนั่นน่ะ เอ้ยอะไรของแกวะเนี่ยตกใจหมดเลย <laughs> 3 ปีที่ผ่านมาผมพยายามสู้กับไอ้เครื่องนี้แทบตายน่ะ เมื่อก่อนนะต้องเสียตังค์ตั้ง 5,000 เยนน่ะกว่าจะถูกสักครั้งนะครับ เฮ้ยแค่นี้ก็ต้องสู้แทบเป็นแทบตายเลยเหรอวะเนี่ย ทำไมพยายามแบบนั้นจะจัดการมันได้ยังไงล่ะครับไอ้เครื่องบ้านเนี่ยจริงไหมครับเมื่อกี้น่ะผมลองแค่3 ครั้งก็ถูกครั้งหนึ่งเลย เป็นอะไรไปล่ะครับก็น้ำอัดลมไงครับ จังหวะอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่พยายามแบบเอาเป็นเอาตายคงไม่ได้สินะ เมื่อกี้ผมแค่พูดล้อเล่นน่ะ มีอะไรงั้นเหรอครับลูกพี่ จริงสิเหลือแค่อีก8 วันเนี่ยมานั่งพันชิ่งบอลคงไม่ได้การนะ เมื่อเป็นแบบนี้ล่ะก็นะ งำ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 เอ้ยอร่อยเป็นบ้าเลยอึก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 เฮ้ยแกห้ามกินห้ามดื่มนะเว้ยไอ้ผมดันฟาดเรียบไปหมดแล้วไอ้บ้าเอ้ย